สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องตรีก็พาทุกคนเลาะเข้าป่าเข้าดงเหมือนเดิมนะคะ ชมธรรมชาตินะคะทุกคน ชมน้ำตก ชมถนนหนทาง ชมความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยนะคะ เขตนี้จะอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะคะ วันนี้น้องตรีก็จะประเด็นเรื่องราวต่างๆของหนุ่มลาวนะคะ หนุ่มลาวคนนี้ก็เท่าที่ได้ทราบข่าวมานะคะทุกคน เท่าที่ได้ทราบข่าวมาก็เป็นแรงงานลาวที่มาทำงานอยู่ในเมืองไทยนะคะ ที่ได้ดราม่านะคะ หรือว่าได้ด่าได้แซะคนไทยไว้หลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานลอยกระทง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส้มตำหรือว่าตำบักหุ่งนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ ทุกคนก็แม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดประเด็นดราม่าว่าถนนไทยในชนบทมีแต่หลุมแต่บ่อ เมื่อช่วงที่พี่น้องชาวไทยเพิ่นปล่อยยาน ปล่อยดาวเทียมขึ้นไปสู่อวกาศเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ได้แซะคนไทย ได้ว่าให้คนไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเนาะ ก็ได้พูดถึงเมืองไทยในทางที่ไม่ค่อยดีแล้วค่ะ โพสต์ไปในเฟซบุ๊กของเขานะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็วันนี้นะคะ น้องตรีก็เลยอยากจะมาแจ้งข่าวพี่ๆ FC หลายๆ คนก็น่าจะรู้จากหลายๆ ช่องยูทูบแล้วนะคะ หรือว่าจะรู้ด้วยตัวเองบ้างก็มีนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เทคโนโลยีอยู่ที่ฝั่งไทยแล้ว พี่น้องชาวไทยหรือว่าคนไทยเพิ่นเก่งนะ เรื่องการสื่อสาร เรื่องการ คนไทยถ้าเพิ่นดีเพิ่นก็ดีมากๆ ถ้าเพิ่นได้เกียรติและเกียรติถึงไส้นะคะ คนไทยเพิ่นมีความเป็นความสามัคคีกันนี่สุดยอดนะจ๊ะน้องนะคะ อันนี้น้องตรีก็ไม่ได้ว่าจะโจมตีน้องเขานะ แค่แนะนำนะคะ การที่เรามาอยู่เมืองไทย มาพึ่งพาบารมีของเพิ่น มาพึ่งแผ่นดินเพิ่นอยู่ มาพึ่งงานเพิ่นทำ ขายแรงงานตัวเองแลกกับเงิน เพื่อจะส่งให้ครอบครัว เพื่อจะเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตของตัวเอง ทำงานตัวเองไปนะ ดีที่สุดนะคะ การเล่นโซเชียลเนาะทุกคนก็รู้ๆกันดี จะมีทั้งผลดีและผลร้าย ก็เหมือนดาบสองคม ถ้าเราพูดดีไป สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเรา ถ้าเราพูดสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับคืนมาหาตัวเองนะคะ อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนไทย รถทัวร์ไทยพร้อมที่จะไปจอดอยู่หน้าบ้านทุกคนนะคะ ที่พูดไม่ดี พูดจาไม่ดีให้กับเมืองไทยนะ นั่นแหละค่ะทุกคน เมืองไทยเพิ่นไม่เคยคิดร้ายกับใคร คนไทยเพิ่นไม่เคยคิดร้ายกับใคร ยกเว้นถ้ามีใครที่จะมาแตะต้องนะคะ คนไทยพร้อมที่จะสามัคคีกันนะคะ เอาทัวร์ไปลงหน้าบ้านแบบไม่มีที่ยืนเลยนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะ ใครที่ยังก็เห็นหลายๆ คนแล้วเนาะ เห็นหลายๆ คนนะ ก็ชมธรรมชาติกันไปพร้อมๆ กันกับน้ำตกนะคะ เห็นหลายๆ คนที่ออกมาพูดปากดีด่าพี่น้องชาวไทยอย่างโน้นอย่างนี้ ด่าคนไทยแบบโน้นแบบนี้ ก็ผลออกมาก็เห็นตัวอย่างกันมาหลายๆ คน สุดท้ายก็จบด้วยการไหว้สวยทุกคนนะคะ แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็ใจดี เพิ่นก็ยอมให้อภัยนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่ได้รับผลกระทบก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ล่าสุดนะคะ ล่าสุดหนุ่มลาวคนนี้นะคะ คนไทยไล่ล่านะคะ คนไทยไล่ล่าจนเจอตัวแล้วนะคะ เป็นแรงงาน เป็นพนักงานอยู่ร้านอาหาร หรือว่าร้านกินดื่มที่ใดที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ในประเทศไทยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็ได้ออกมาขอโทษนะคะ แล้วก็ขอโอกาสพี่น้องชาวไทยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็หลายๆ คนนั่นแหละค่ะ เพิ่นว่าทำอะไรไม่คิดก่อนทำ ทำไปแล้วมันจะมีผลกระทบตามทีหลังนะคะ พี่น้องชาวไทยว่ายังไงนะคะ น้องเขาได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะ โพสต์คลิปขอโทษพี่น้องชาวไทยว่า ผมจะมาขอโทษคนไทยทุกคนนะคะ ถึงการกระทำที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ ผมทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ยังไงก็ขอโทษนะคะ คนไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้รับผลกระทบจากการที่ได้ทำไว้แล้ว ผมรู้สึกผิดจริงๆ แล้วตอนนี้ผมได้โดนพักงานแล้วด้วย ยังไงก็ขอโทษ ผมได้ขอโทษคนไทยด้วยนะครับ ต่อไปผมจะไม่ทำอีกนะคะ แล้วขอโทษ ขอร้องนะคะ แล้วขอร้องหยุดเข้ามาด่าผมในเพจด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ญาติพี่น้องเขาสงสัยว่าทำไมมีคนเข้ามาด่าผมเยอะมากนะคะ เขาว่านะคะ ก็จะให้พูดว่ายังไงเนาะ ตัวเองพูดเองนะคะ ตัวเองเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาเอง ก็ต้องยอมรับชะตากรรมที่ตัวเองได้ทำไว้นะคะ เพราะว่ารถทัวร์ไทยแต่ละคันนี้มีแต่คันใหญ่ๆ พร้อมที่จะไปเทลงหน้าบ้านใครที่สร้างความแตกแยกร้าวฉาน สร้างความพูดในสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนไทยหรือว่าประเทศไทยนะคะ เป็นสิ่งที่หวงแหนที่สุดของคนไทยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วพี่น้องชาวไทยว่ายังไงคะ พร้อมที่จะให้โอกาสและพร้อมที่จะให้อภัยน้องหรือเปล่านะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ คำพูดที่ว่าโดนพักงานนะคะทุกคน กับโดนไล่ออกนี่มันแตกต่างกันใช่ไหมคะทุกคน บางช่องยูทูบเพิ่นก็ว่าตกงานเรียบร้อย บางช่องเพิ่นก็บอกว่าโดนไล่ออก นี่น้องเขาออกมาแถลงว่าน้องโดนพักงานนะ แต่ตามความเข้าใจของน้องตรีนี่ การโดนพักงานคือการพักงานไว้ก่อน ไม่ใช่การไล่ออกใช่ไหมคะทุกคน คือเราพักงานไว้เดือนหนึ่ง 2 เดือน หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่านายจ้างเพิ่นยังให้โอกาสได้กลับคืนไปทำงานอีกใช่ไหมคะทุกคน อันนี้น้องตรีอยากรู้นะคะ ระหว่างการโดนพักงานกับการโดนไล่ออกนี่ความหมายมันจะแตกต่างกันใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ แต่น้องตรีเข้าใจว่าพักงานนี่ก็คือพักงานพักไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าการไล่ออก ก็คือเจ้านายของน้องเขานี่ให้พักงานประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือว่า 1 เดือนประมาณนี้นะ ไม่ใช่การไล่ออก การไล่ออกก็คือการตกงานใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ทุกคนก็ ถ้าน้องเขาออกมาขอโทษด้วยความจริงใจนะคะ ถ้าน้องเขาออกมาขอโทษด้วยความจริงใจ พี่น้องชาวไทยก็น่าจะพร้อมให้อภัยนะคะทุกคน ถ้าสำนึกผิดด้วยความจริงใจใช่ไหมคะทุกคน ถ้าสำนึกผิดด้วยความจริงใจ และอีกอย่างหนึ่งน้องตรีอยากฝากบอกน้องเขานะคะ การที่เรามาทำงานอยู่ที่เมืองไทย หนึ่งนะ พี่น้องชาวไทยเพิ่นให้โอกาสเราอยู่แล้ว เราก็ต้องสำนึกบุญคุณเนาะ การที่เราจะมาว่ามาด่าก็เหมือนว่า ถ้าจะพูดคำสุภาษิตหนึ่ง น้องตรีก็ไม่ได้ว่านะ อาจจะแรงนิดนึงนะ ก็คือคล้ายๆเหมือนกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา หรือว่ามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะ อาศัยบุญบารมีเพิ่น อาศัยแผ่นดินเพิ่นอยู่ อาศัยข้าว อาศัยน้ำ แต่เรากลับลืมบุญคุณประมาณนี้นะ ถ้าหากน้องตรีพูดแรงไปต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าการที่เรามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เราควรประพฤติดีทำดีในสิ่งที่เราควรกระทำนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมาขายแรงงานแลกเงินก็จริงอยู่ ถ้าเพิ่นไม่ให้โอกาส ถ้าคนไทยหรือว่าประเทศไทยไม่ให้โอกาสเรา เราก็จะเอางานที่ไหนมาทำ หรือว่าจะกลับไปทำงานอยู่ที่บ้านเราก็คิดเอานะคะว่าค่าแรงอยู่บ้านเราเท่าไหร่ แล้วเรามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่นะ และเขาเรียกว่าอะไร การทำงานอยู่ที่เมืองไทยกับเมืองลาวจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ความรู้สึกของเราที่ทำงานในเมืองไทยกับความรู้สึกของเราที่ทำงานอยู่ประเทศลาวเป็นอย่างไรนะคะ นั่นแหละค่ะ เราต้องคิดถึงข้อนี้ไว้บ้างนะคะ การที่เรามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ถ้าเราทำตัวดี เพิ่นก็รัก เพิ่นก็หอมนะ เพิ่นก็รัก เพิ่นก็หอม ไปมาเพิ่นก็ถามหา มีอะไรเพิ่นก็เอามาให้กิน มีอะไรเพิ่นก็คิดถึง ตามที่น้องตรีได้อยู่ที่นี่เนาะ น้องตรีเองก็มาอยู่ที่เมืองไทยนี่ก็เป็นมาในสถานะสะใภ้ไทยนะคะ มาในสถานะสะใภ้คนไทย จุดนี้นะคะ อันนี้ถนนเส้นนี้ก็จะออกสู่เส้นทางหมายเลข 201 นะคะ อันนี้ยังเป็นอยู่เขตอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ สำหรับน้องตรีเองก็ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาว น้องตรีขอเก็บแต่สิ่งดีๆ น้องตรีจะขอจดจำแต่สิ่งดีๆ อยากจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆ น้องตรีไม่นำเสนอในสิ่งที่แง่ลบ หรือว่าจุดด้อยของคนอื่นมา เพื่อจะกระตุ้นให้ตัวเองรู้สึกว่าดีขึ้นหรือว่าสูงขึ้น น้องตรีจะนำแต่สิ่งดีๆ นำเสนอให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านได้เข้ามาดูเข้ามาชมและเพลิดเพลินจิตใจ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องมีดราม่าอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย น้องตรีขอทำเกี่ยวกับความเป็นอยู่และวิถีชีวิตและธรรมชาติ โดยเฉพาะเน้นถึงให้เห็นถึงความเจริญของแต่ละประเทศนั้นนะคะ อันไหนดีเราก็ควรจดจำ อันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน สำหรับความคิดของน้องตรีเนาะ แต่ว่าความคิดคนเฮามันก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนเราได้ใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ